ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irida For Fun แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ใน map DANDY'S World นั่นเอง นี่นะคะซึ่งแบบนี้นะคะก็แบบ ทุกคนก็น่าจะพอรู้จักนะคะ เพราะว่ามันก็ดังมากๆเลยเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย เราจะไปกับคนอื่นนะทุกคน ไปคนเดียวแล้วไม่รอดค่ะ พูดง่ายๆมาแล้วทุกคน คนอย่างเยอะ ไป มา ปั่นเครื่องเลย อุ้ยกดผิด จะมีผีตัวไหนมาเชือดคอเราไหมโอ้โอ้โหสงสารคนนั้นนะโดนลุมสองตัวเลยสภาพ เราต้องรีบเลยนะก่อนที่เราจะเป็นลูกหลง โอ้ยกดผิดอีกแล้วอ่ะ โอเคปะ เอาเสร็จแล้ว โหไวเกิน ทีมนี้ทำงานกันไวนะคะทุกคนแล้วเพิ่งปั่นได้เครื่องเดียวเองเพื่อนปั่นกันไปเสร็จแล้วสามเครื่อง มาแล้วชั้นสองมาแล้วมาแล้ว ขอให้อย่าเจอ ผีตนดำกูไม่น่าพูดเลย โปรดเมตตากรุณาฉันเถิดไอ้ผีเวน ห่วย มึงบ่มีที่อยู่ปะนี่ห่วย อย่าอย่าหาทางสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้ดิเฮ้ยมันสู้ไม่ได้มันวิ่งไม่ได้เดี๋ยวหลอดหลอดเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย หล่อนฉันหลอดเต็มแล้วนะฉันหนีเธอไม่ได้แล้ว หล่อนอ๋อโอเคโอ้ยรู้สึกตัวมาก ทุกคนเราว่าอันนี้มันแปลกๆมันไม่น่าใช่แคปซูลธรรมดาเนี่ยนี่ทุกคนดูแคปซูลนี้มันจะมีความแบบนี่ใช่ปะแคปซูลนั้นคือมันแปลกอะแกโอเคเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเอา sorry sorry แป๊บ sorry แป๊บ S O R sorry ไป let's go โอเค ชั้นสาม ทุกคนเนี่ยเราเล่นใช่ปะเราไปได้สูงสุดถึงแค่ชั้นชั้นแปดเองเนี่ยแล้วเราก็ไปต่อไม่ได้เลยเว้ยคือแบบว่าหยุดอะแค่เนี้ยตอนนี้สิ่งที่อยากได้คือกล่องปฐมพยาบาลกับแบบหรือไม่ก็แบบโควต้าเพิ่มหัวใจอะ อยากได้มาก เพราะว่าเหลือหนึ่งหัวใจแล้วแบบ เรารู้สึกไม่ไม่โอเคเลยแบบ เราสามารถ ตุยเย่ได้ทุก ทุกแบบทุกนาทีนะตลอดเวลา เสียงอะมีหนึ่งหัวใจเนี่ย โอ้ยเนาะ เออใครใครโดนกินนี่ โอเคเสร็จแล้วพอคนนี้เสร็จก็คือน่าจะแบบไปเลยไป ไว้เจอพี่พี่คนนี้อีกแล้ว อ๋ออยากกัดเราเลยเราจะตุยอยู่แล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยโอเค รอด ไปชั้นที่สี่ เราไม่ควรไปฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะ ส่วนใหญ่แบบพวก monster มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ไม่รู้อะเดามั่ว อุ๊ย เจอพี่กุ้ง พี่กุ้งจุ้ม เอิ่ม พี่กุ้งจุ้มแม็กกี้ ปึ๊บจุ่มเฮ้ยเฮ้ยกดผิดอ่ะ แล้วพี่เป็นไรเนี่ย พี่มายืนทำไม คนที่เราเผลอไปกดแย่งเขานี่ มี please เอาอีกแล้ว อยากได้มากมั้งอ่ะ โห ไม่เป็นไร เราไม่โกรธเราไม่โกรธ เก็บแต้มมากมั้ง แล้วไม่ไปหา อุ้ยเจอบ้านเฮฟ yes เหลือสองหัวใจแล้วทุกคน คือทำไมไม่ไปหา ไม่ไปหาเครื่องปั่นเองอะขี้เกียจเหรอว่างี้เหรอ เออ แล้วทำไมไม่แบบไปหาเองแล้วก็มาแย่งคนอื่นมาขอคนอื่นทำแบบมี please มี please คือแบบ แล้วคือมันใส่ตัวละครที่มันน่าสงสารเลยนะ แล้วก็แบบมี please ฉันให้ครั้งนี้เท่านั้นแหละครั้งต่อไปฉันไม่ให้แล้ว ฉันก็อยากปั่นบ้างนะ แต่เธอมาแย่งอะ ทำไมเธอไม่หาเองล่ะถ้าเธออยากได้ เออ เออ พี่กุ้ง พี่กุ้งมาไหม <laughs> ปะชั้นนี้ นี่นี่นี่แย่งกันเหรอ อือหือ ไม่ทันนะ ไม่ทัน หุยหุยหุยอันนี้ฉันขอจ้ะ ฉันขอนะ ไม่ต้องมามีพีทอีกล่ะ อยากปั่นก็หาเครื่องเองเนาะ ห่วย ฟึบ ฟึบ เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ ฟึบ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ฟึบ รอบนี้ห้าเครื่องแล้วนะ มันเพิ่มระดับ มันยกระดับ นี่ เอาอีกแล้ว โอ้ย เหมือนเห็นเครื่องแดงๆ อ๋อ อันนั้นคือมีคนปั่นไว้อยู่ แต่ว่ายังปั่นไม่เสร็จ โอเค หาเครื่องปั่นต่อ เครื่องปั่นอยู่ใส อ๋อ นี่เครื่องนี้ คนนี้ปั่นเสร็จก็คือโอเคเลย อุ้ยแก อุ้ย หลอด หลอดวิ่งหมดอีกแล้ว โอ้ยจะบ้า ต้องพักก่อน ต้องพักก่อน ค่อยๆเป๊ะ โอ้ย เจอป๊อปปี้จุ่มซอสแม็กกี้อีกแล้ว กินแป๊บ ว้าย โอเค เกือบตุยเย่แล้วนะ อุ้ย เหลือแค่สี่คนในชั้นหก มาดูกันว่ามีใครอะไรขายอีก คุณแดนดี้ มีผ้าพันแผลขอซื้อจ้ะ นี่ ไป ชั้นหก let's go สับสน สับสนอะไรล่ะคุณป๊อปปี้ หุยหุยเจอ หุยเจอคุณกล่องจุ้มแม็กกี้ หุย อย่าล่อกล่องจุ้มแม็กกี้มาหาฉันนะ ฟึบ คือแบบชอบเรียกไอ้พวกที่มันมีดำๆว่าแบบ จุ้มแม็กกี้อะ อุ้ย พี่โคมไฟของเราโดนกล่องจุ้มแม็กกี้ฆ่าไปแล้ว ไม่ใช่ฆ่าดิกัด แล้วเมื่อไหร่ฉันจะปั่นเสร็จเนี่ย แล้วฉันก็สับสนไม่หยุดเลยแก อุ้ยพี่กล่องจุ้มแม็กกี้จะมาหาฉัน ฉันว่าฉันหนีก่อนดีกว่า ฉันว่าฉันหนีก่อน ก่อนที่ฉันจะไม่รอด เฮ้ยพี่กล่องจุ้มแม็กกี้ไม่ได้มาหาฉัน โอเค ตอนนี้คือทุกคนกำลัง ปั่นกันอยู่นะคะ <laughs> ปั่นแบบเครื่องปั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ พี่อะไรนะ พี่ พี่คือพี่อะไร อุ้ยพี่ พี่เป็นผีตัวตนเดียวที่หนูไม่สามารถคิดชื่อพี่ได้ในเนี่ย พี่หม้อทอด พี่หม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> คิดชื่อไม่ออก พี่หม้อทอดไร้น้ำมัน อย่ามาทางนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในอาการสับสนนะทุกคน คือแบบทุกคนอยู่ในอาการสับสนหมดเลย อุ้ยพี่กล่องจุ้มแม็กกี้ พี่กล่องจุ้มแม็กกี้อย่าทำอย่างนี้ อุ้ยพี่หม้อทอดไร้น้ำมัน กัดเพื่อนเราไปแล้ว ทำไมพี่หม้อทอดไร้น้ำมันจิตใจ ไร้ไร้ปราณีตอย่างนี้ เอ้ย ไร้ความเมตตากรุณาอาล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 าดาดาอุ้ยพี่หม้อทอดไร้น้ำมันจะมาหาเราเหรอ ไม่เอา หนูไม่ได้อยากเจอพี่หม้อทอดไร้น้ำมันไหม ไม่เอา อย่ามาหาหนูพี่หม้อทอดไร้น้ำมัน อุ้ย ต้องหนีพี่หม้อทอดไร้น้ำมันมาหาพี่กล่องจุ่มแม็กกี้อีกเหรอ กล่องจุ่มแม็กกี้ พี่หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่นู่น แล้วตอนนี้พี่หม้อทอดไร้น้ำมันไปฝั่งนู้นจ้า งั้นฉันเข้า ฉันเข้าชาร์จอันนี้เลย อุ้ยเขาจะได้ยินฉันพี่หม้อทอดไร้น้ำมัน หนีพี่หม้อทอดไร้น้ำมันก่อน พี่หม้อทอดไร้น้ำมันใจร้ายอะ ทำไมพี่หม้อทอดไร้น้ำมันใจร้ายกับเราอย่างนี้ แล้วเพื่อนเรายังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ ยังอยู่ โอเค เพื่อนเรายังอยู่ ตอนนี้เหลือแค่เพื่อนเราสองคนแล้วนะทุกคนไม่เหลือใครแล้ว โดนพี่กล่องกล่องจุ้มแม็กกี้กับพี่หม้อทอดไร้น้ำมันกินไปเรียบร้อย โอ้ย เอาก่อนเอาก่อน พี่กล่องจุ้มแม็กกี้อย่ามาตรงนี้ อย่ามาทางนี้ ตอนนี้ต้องรีบปั่นให้ครบห้าเครื่อง แล้วคือมันเยอะมากแก ปกติชั้นหกที่ฉันเคยเล่นมานะ คือแบบปกติชั้นหกที่เราเคยเล่นนะ คือแบบยังเหลือคนเยอะกว่านี้อีกนะแก ตอนนี้คือเหลือน้อยมาก แล้วพี่กล่องจุ้มแม็กกี้กับพี่หม้อทอดไร้น้ำมันก็เดินสวนกัน จะบ้า ฟึบ ฟึบ โอเคเสร็จ พี่หม้อทอดและน้ำมันเป็นไรกับตรงนั้นมากปะ เห็นไปหลายรอบละ ตบสักทียังได้สติไหมคะพี่หม้อทอดไร้น้ำมัน หนีก่อน หนีก่อน เจอใครอะใครเจอกู โอ๊ย กล่องจุ้มแม็กกี้เจอฉัน Help me S O S S O S S O S ก่อน ว้ายอือหือหือพี่กล่องจุ้มแม็กกี้ทำไมทำอย่างนี้แล้วว้า ว้ายขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่กัดให้หนูวิ่งได้ไว้ อุ้ย พี่หนูไม่มีทางเลือกนะเนี่ย พี่หนูหนีพี่ไม่ได้เนี่ย พี่หนูวิ่งไม่ได้เนี่ยพี่แล้วพี่ก็ตามอยู่นั่นแหละ พี่เป็นไรมากป้าเดี๋ยวตบไหมโอ้ย เนี่ยมันวิ่งไม่ได้เนี่ยพี่ หนูวิ่งไม่ได้ แล้วเพื่อนเรายังอยู่ไหมเอ่ย เพื่อนฉันยังอยู่ไหมเอ่ยยังอยู่ อย่างน้อยก็ขอขอบคุณที่เพื่อนไม่หนีเราอะไอ้ แต่เราขอหนีเพื่อนก่อนนะไม่ไหวแล้ว มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่สตาร์ทใหม่ มีตรงไหนเราปั่นอีกไหมอุ้ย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 หนีสิครับรออะไร ดูดิดูดิ นั่นไงเพื่อนวิ่งหนีเพื่อนวิ่งมาหนีพี่กระต่ายตรงนู้น และแน่นอนว่าตอนนี้อามเขากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่อะไฟสีแดงๆฉันอยากรู้ฉันอยากเห็นหน้าตาฉันจะได้ตั้งชื่อให้เขาอุ้ย อ๋อ พี่อะไรอะพี่อะไรอะ อุ้ยพี่เอ้ย อย่าสู้กับคนไม่มีทางเลือกดิพี่ ถ้าพี่อยากเท่แน่จริงพี่อย่าสู้กับหนูเพราะหนูสู้พี่ไม่ได้ค่ะ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ โอ้ยแล้วคือตอนนี้ไปทางไหนก็เจอแต่ monster ไปหมดเนี่ยนี่ขนาดแค่ชั้นแรกนะเนี่ยชั้นสองจะขนาดไหน จะบ้าเก็บให้หมดอะตอนเนี้ยเอาลิฟต์อยู่ฝั่งนู้นอีกบ้าเอ้ย วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนไม่ได้ตอนนี้พลังงานหมด พี่หนูวิ่งได้ดิพี่หนูวิ่งไม่ได้เนี่ย โอ๊ย แต่ละมื้อแต่ละ day ชั้นต่อมาชั้นสอง จะเจอตัวอะไรอีก อุ้ยฉันกดก่อนนะ <laughs> กดก่อนนะคะ อืมลุมกันเพียบเลยพี่บัตเตอร์ไฟปีกดำพี่บัตเตอร์ไฟปีกดำกับพี่พี่กล่องจุ้มแม็กกี้เจอกันอีกแล้วนะคะคุณกล่องจุ้มแม็กกี้เจอกันตลอด แล้วตอนนี้เขาก็กำลังหนีคุณกล่องจุ้มแม็กกี้กันอยู่นะคะ ส่วนเราก็ปั่นไฟเสร็จแล้ว อุ้ยมีตรงนู้นด้วย อ๋อมีคนปั่นอยู่อุ้ย ปั่นมาดอ ไปตรงไหนต่ออะ ตอนนั้นคือตรงตรงนั้นคือชุลมุนกันมากนะคะว่าข่าวรายงานข่าวสารค่ะคุณกล่องจุ้มแม็กกี้กับคุณบัตเตอร์ไฟปีกดำกำลังทารุณกรรมเอิ่มคุณคุณครีม คุณอะไรเนี่ย เรียกชื่อไม่ได้เลยคิดชื่ออ้อยออกอุ้ยพี่กล่องจุ้มแม็กกี้อย่าทำอะไรหนู พี่กล่องจุ้มแม็กกี้อย่าเล่นแบบนี้ เออรอดรอดรอด เกือบโดนพี่กล่องจุ้มแม็กกี้เล่นงานซะแล้ว ขอวิ่งได้ดีเหอะ ขอวิ่งเด็จะได้วิ่งหนีพี่กล่องจุ้มแม็กกี้ โอเคไปทุกคนเริ่มชั้นสาม เอ้าแย่งไอ้นี่ตบไหมตบไหมอุ้ยแย่งได้ไงเนี่ยโอ้ นิสัยไม่ดีเลยนะครับ
โอ้โห
นี่ เจอเครื่องปั่นเราก็ต้องปั่น โอ้ยกดผิดกดผิดชีวิตเปลี่ยน คุณทิชชู่มาหาทำไมครับ เคสเสร็จแล้วไป เพิ่งได้แค่สองอันเอง
นี้เสร็จแล้วไหม
พอถึงให้เออไม่ต้อง อันนี้สี่จุดหนึ่ง
อันที่สี่โอเคไป
เองพิมพ์อันนี้
เก็บพลังงานก่อน
ก็
ลองพิมพ์พิมพ์
ไปลุย
แล้วอาจจะบอก
ว้าย พี่กระต่ายกับพี่กาแฟ
อ่ะ เพราะเอา
เว้นวรรคเออเคาะหนึ่ง
กาแฟแม็กกี้ โอ้ยหนีก่อน
ไม่ใช่ กลับมานี่
อืม
เว้นวรรคเคาะนี้
เครอด
จำนวนตามเพศจำแนกตามเพศ
เข้ามาเพื่อน เข้ามา โอเค
พอเสร็จแล้วเคาะนี้
โหเพื่อนเหลือหนึ่งหัวใจเองสงสารอะ
มาดูหน้านี้ว่าตารางที่สี่จุดหนึ่งเท่าไหร่
สนุกมะ โหเพื่อนสนุก
ได้เท่าไหร่ ชายสาม
เพื่อนโดนขนาดนี้เพื่อนยังสนุกอีกเหรอถามจริง
แล้วลงมาปุ๊บอ่ะพิมพ์ตารางที่แล้วก็เข้าลงมา
โอเคมาชั้นสี่
ก็ตามนี้
เออเนี่ยต้องมา
โอ้โหมืดซะด้วย
ต้องมาไล่ดูตรงนี้
กูเย่แน่เลยกู
เนี่ยแล้วก็ได้มาว่าตารางที่ สี่จุดสาม ชื่อว่าอะไร คอยดูด้วยนะว่า เพราะว่าอันเนี้ย
อยู่ด้วยเพื่อน
มันใช้วิธี
โอ้ย
อ่านตารางต้องแทรกมาเรื่อยๆนึกออกว่าอ่ะ
เราควรไปลุยดีกว่าแม้จะได้รีบๆไปชั้นอื่น
อืมอืม
แทรกให้มาถึงตรงนี้ละ อ่ะ
ฉันว่าตรงนี้เสียง เฮ้ยเฮ้ยเห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
อ๋อเป็นตารางนี้
นี่ไงเออมา
เออแล้วเราซ่อนไว้อันนี้ตาราง
อืม
ไม่กดผิด
อยากกิน
ไป ครบแล้ว ไปไปรีบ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  ว้ายพี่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 กาแฟแม็กกี้
หอมเสียบยังไง
พี่กาแฟแม็กกี้อย่าทำอะไรหนูพี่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 โอเค
ใบต้นหอมต้นหอมมันก็ไม่ใส่มานั่งหา
yes เกือบตาย โอ้ย ได้โคต้าเพิ่มหัวใจ จะได้ไหมรอก่อนรอก่อน เย้ นี่ไง จากสองหัวใจเหลือสามหัวใจแล้ว โอ้โหแหมพี่คาน พี่คานมามาดักรอหน้าลิฟต์เลยเหรอ อืบริการอย่างดี ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้อยากใช้บริการนี้ก็ตาม โอเคมา เจอเลย ก็ปั่นเลย ไม่กดผิดอีกแล้ว โอ๊ยจะบ้า โอเค อันต่อไป อันต่อไป เหลืออีกแค่สองอัน ก็จะได้เลื่อนชั้นแล้ว เราควรพักการวิ่งก่อน เดี๋ยวจะไม่มี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนีแป๊บหนีแป๊บ โอเคอ้อมอ้อมอ้อมไปไปปึ๊บปึ๊บ ไม่มีเลยไม่เจอเลยอุ้ยพลังงานหมดแล้วหลบก่อน เก็บแรงไว้ไปวิ่งเข้าดีกว่า เราจะมารอดักตรงนี้กันตอนนี้เราหาปั่นเครื่องปั่นไม่เจอทางนู้นแบบชุลมุนกันเวอร์คือแบบหนี monster กันไม่หยุดอะโอ้ my god วิ่งไม่มีใครปั่นเครื่องสี่เสร็จเลยเหรอ โอ๊ยจะบ้าต้องอยู่ตรงนี้ เหมือนจะต้องทางนี้เราต้องลุยเองแล้วแหละอืมเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะแล้วอันที่ห้าอยู่ไหนวะ ไม่มี อันอยู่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  ไว้ไปก่อนไปก่อนหือ แล้วคือแบบอยู่แบบประชันชิดมากอะมึง โอ๊ยกูจะบ้า มาแล้ว ลุยลุยลุย อันแน่อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าปั่นก่อน โอเคเสร็จ ไปฝั่งนี้ได้ปะ มีอะไรปะเนี่ย โอเคมา
อ๋อ ค่าเฉลี่ยของไอ้เป็นมาตรฐานปัจจัยในใจที่ได้
ปึ๊บเว้ยเว้ยมันกดไม่ได้หรือเปล่า
รักกินยากันต่อ
กดผิดอีกแล้วจะบ้า ไปอันที่ห้าอันที่ห้าอยู่ไหนอ้าย แล้วมันไหนอะ อยู่ไหนอันที่ห้าโอ๊ยพลังหมดแล้วโอ๊ย อ้ายอย่าล่อทางฉันสิ ต้องเก็บพลังงานไว้ไปวิ่งเข้าอีกรอตรงนี้ไปแล้วกัน อืมเพื่อนจะล่ออะไรทิชชู่มาทำไม ยังไม่มีใครไปปั่นเครื่องที่ห้าเลยจะไปกันยังไงเนี่ยประเด็นหลักคือเครื่องที่ห้าอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยจะไปไปไป ที่เก็บพลังงานไว้เนี่ย
เองทำพวกนี้ได้เองก็รับพิมพ์งานได้แล้ว
เราวิ่งเข้าลิฟต์ก่อน
เด็กสมัยนี้มันขี้เกียจทำการบ้านกันจะตาย
ไป
มีเงินจ้างอย่างเดียว
โอเค รอด
ตรงๆนะ
ชั้นที่เจ็ด
เองอ่ะไม่มีภาระอะไรอ่ะ
เราจะอวสานชั้นที่แปดหรือไม่
ได้วันละร้อยอ่ะ
รอดู
ได้ห้าสิบเก็บห้าสิบยังได้เลย
วิชอบด่านนี้มากอ่ะ อุ้ยพี่ก้อง พี่ก้องจุ้มแม็กกี้
เก็บวันละยี่สิบก็ยังได้เลย
เจอกันอีกแล้ว
ใช้หมดเลย เรา save ก่อน save ปุ๊บค่าเฉลี่ยที่
พี่กล่องจุ้มแม็กกี้อย่าทำอย่างนี้ดิโอเคเจอเครื่องปั่นก็
ค่าที่เจ็ด
เข้าช้าเลยสิครับ
ทีเนี้ยมันแยกออกเป็นได้ใช่ไหม
อุ้ยกดผิดตลอดนะกดผิดตลอด เราจะลอกมาทำไมเราไม่เข้าใจอ้ายตายก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเล่น Dandy World ก็คือสนุกอวสานชั้นแปดจริงๆ เปลี่ยนเป็นมาชั้นเจ็ดต่อโอ้ยจะบ้าคือรู้สึกว่าแบบเกมมันแบบ คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนี้ทำไมอะทำไมมันยากอะคือแบบไม่รู้อะเราแรกๆกันเราก็เล่นใช่ป่ะแต่ว่าก็ขาดขาดหลังๆมาก็น่าจะไม่ไม่ค่อยมาฝึกฝนฝีมือ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Irida For Fun นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปก่อนไว้เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่อีกนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
ไม่พอ